สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อ่าฮะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
สิงห์
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึง สิบหก กันยายนค่ะ
อ่าฮะ
ก่อนอื่นขออวยพรวันเกิดก่อนนะคะ
อื
ขอให้คุณสิงห์ทุกท่านนะคะ
ม
พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ดีๆ สิ่งดีๆ คนดีๆ นับแต่นี้และตลอดไปนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณสิงห์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง
อื ม
ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน ความรัก และบทสรุปโดยรวมในเดือนสิงหาคมเดือนเกิดของคุณจะเป็นอย่างไร ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
มาเลยค่ะคุณสิงห์
ตัวตนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อื ม
โอเคค่ะ
เดือนนี้เดือนเกิดนะ
อ่า
อ่าอยากได้อะไร
จัดไป
ซื้อเอง <laughs> จบไหม
<laughs> จัดไป
อืมอืม
วงเล็บจัดเอง
เออต้องจัดเองเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เขามีเงินจัด
โอ้โหเดือนนี้ดาวประจำตัวทับตัวคือเป็นเกษตรด้วยแล้วการเงินก็ทับอยู่เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยคือเรียกได้ว่ามารุมมาตุ้มเรื่องตัวเองเรื่องเงินก็คือมีกำลังมีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา
อืม ค่ะ อือหือ
ใครก็ไม่สามารถจะจัดให้ตัวเราได้นอกจากตัวเราเองสิงห์
ใครก็จัดให้ไม่ไหวนอกจากจัดให้ตัวเอง
ถูกต้องค่ะคุณเป็นราชาเหรียญค่ะ
โอ้โอ
จัดค่ะอยากได้ต้องจัดให้รางวัลตัวเองสักหนึ่ง
ไพ่เงินที่ดีที่สุดคือไพ่ใบนี้นะคะ
อืม ใช่แล้วมากับสี่ดาบค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าเขาก็เตือนอย่างนี้นะคุณไพ่เขาก็จะบอกว่าสิงห์คุณน่ะโชคดีทั้งเรื่องการเงินเรื่องการหาเงินเรื่องงานเรื่องนู่นนี่นั่นคุณมีความโชคดีหมดเลยนะดาวประจำตัวคุณเดินดีมากได้กำลังมากการเงินคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
โอเคค่ะ ค่ะ อืม อืม
แต่สุขภาพอืมมาและมาแฉละสุขภาพหรือสิ่งต่างๆที่แบบ
อ่า อย่าหักโหม
เออจิตใจตัวคุณหรืออะไรต่างๆก็รู้สึกว่าช่วงนี้นะไม่ไหวเนี่ยก็บอกไหว
ค่ะ
เออตะบี้ตะบันทำมันเข้าไปหรือบางคนเนี่ยไม่ได้รีเช็คตัวเองเลยในเรื่องของสุขภาพเราเป็นนี่หน่อยเอากินยาเอานู่นนี่นั่นคือไม่ยอมไปหาหมอ
ไม่ไหวก็อย่าบอกว่าไหว ไม่ไหวก็คือไม่เป็นไร
ใช่เนี่ยเขาเตือนเรื่องสุขภาพนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เดือนเกิดด้วยก็ให้รางวัลตัวเองอย่างนึงแล้วก็ไปตรวจสุขภาพไปนู่นไปนี่ไปนั่นถ้ารู้ว่าเราไม่ดีตรงไหนก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอว่ากันไปเนาะมาดูการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อือฮึ ค่ะ การงานเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อื มการงานเลยค่ะการงานคุณเป็น The Moon ค่ะ
โอเคค่ะ
The Moon เนี่ยนะทำงานไม่ทัน
ค่ะ
เออมีแล้วมีอีก
หักโหมไงหักโหม
เออมีด่วนเข้ามาแล้วด่วนที่สุดอืมจังหวะคือแบบว่าชนิดที่ว่างานล้นล้นจริงๆแล้วมากับห้าเหรียญด้วย
อือฮึ โอเคค่ะ
สังเกตไหมว่าไพ่สองใบเนี่ยจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแหละอ่าเพราะฉะนั้นจะต้องมีเขาเรียกว่ามี partner มีคนมาทำงานด้วยมี buddy หรืออะไรต่างๆมีผู้ช่วยมี connection หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ต้องไปแจมไปจอยกับใคร
อืม
เออเพราะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้เราจะบอกอย่างนี้เลยว่าลัคนาของคุณเนี่ยมีดาวเสาร์เล็งมา
ค่ะ
อืมตัวเราเป็นดาวอาทิตย์ด้วยพยายามอย่าร้อนอย่าใจร้อนอย่าทำอะไรร้อนๆลนๆพยายามทำไปตาม
อืม
step ตามเหตุและผลไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการนะไม่ว่าจะเป็นงานประจำโดยเฉพาะรับราชการยิ่งอยู่ในองค์กรใหญ่ๆเรายิ่งต้องสุขุมในช่วงเวลานี้ห้ามมีปากเสียงเด็ดขาดเลยอืมเพราะฉะนั้นการงานสิงห์
อืม ค่ะ เก็บงำความรู้สึกไว้
ใช่ต้องเก็บเก็บให้มิดเลยนะในเรื่องความรู้สึกต่างๆแต่การงานที่ทำอยู่ก็มีความเจริญก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี
อ่าริต้าให้ ริต้าให้สุภาษิตอันหนึ่ง
อ่ะฮะ
คิดจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งอ่า
อื ม
สิงห์เดี๋ยวนี้เขานิ่งเยอะละ
อืม ไม่ใช่นิ่งเป็นหลับใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> ใจต้องนิ่งนิ่งแล้วโฟกัสค่ะแล้วงานใหญ่ก็คือคุณจะสำเร็จแน่นอน
อ๋อ อืม อืม แต่กว่าจะมาถึงวันนี้นะเหมือนผ่านมรสุมกลิ้งมาเยอะมากสิ่งเนี้ยต้องบอกเลยว่างานเขาเยอะแล้วโดยเฉพาะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากการงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ดีมากๆเลยทุกอย่างไม่ว่าคุณจะทำอะไรหยิบจับทำอะไรดาวประจำตัวเราเข้มแข็งดีการงานเราก็ดีการเงินเราก็คล่องเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามีปากเสียงอย่างเดียวอย่าทะเลาะเบาะแว้งอย่ามีพลังงานลบๆเข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
เคล็ดลับแค่นี้แหละทุกอย่างดีหมดมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืมมาเลยเมื่อกี้บอกว่าอยากได้อะไรซื้อเองใช่ไหมซื้อค่ะต้องซื้อค่ะ just hit ค่ะ
โอเคค่ะ
หื มซื้อไม่
ซื้อของแพงซะด้วย
ไม่เกรงใจเราเลยนะซื้อเลยค่ะอืม
<laughs> ค่ะ
แล้วมากับอัศวินดาบด้วย
ค่ะจัดแน่นอนค่ะ
คือ แน่นอนค่ะจังหวะนี้นะเราบอกเลยว่า just hit เนี่ยนะบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหมสิ่งที่มันเกี่ยวกับเรื่องของใหญ่สิ่งใหญ่หรือสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากบางคนเนี่ยไปจัดมาหรือไปทำมาหรือมีความตั้งใจอยากจะทำอะไรอยากจะสร้างอะไรอยากจะลงเอยยังไงในเรื่องของการลงทุนทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆเหมือนเดือนนี้เขาได้สมหวังเพราะการเงินมาทับตัวเขาแล้วเป็นราชาโชคด้วยคือจังหวะทุกอย่างมันเหมือนลงเอยว่าดีหมดเลยเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินตก
อืม ค่ะ อ่า ไม่มีอุปสรรคในการจับจับจ่ายใช้สอย
ไม่มีอุปสรรคในการ F เพราะฉะนั้น <laughs> ใคร F ไม่ติดไม่เป็นไรสิ่งเรา F ติดนะคะเรา
อ่า
F ทุกคืนด้วยนะคะเราบอกเลยว่าหน้าบ้านนี่ไม่มีที่วางกล่องแล้ว
อ่าฮะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะนั้นเคลียร์หน้าบ้านด่วน จังหวะอัศวินดาบออกมาคือรายจ่ายก็เยอะเออทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่าจะต้องจ่ายเยอะแต่คุณเป็นราชาเหรียญเปิดมานี่รับรองว่าเงินมีอืมรายจ่ายเยอะแค่ไหนไม่หวั่นเพราะฉะนั้นเดือนนี้การเงินสำเร็จค่ะอืมมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ตกหลุมอะไรหรือเปล่าคะ
อืม
อื มความรักคุณเป็นสี่เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
แหมตัวติดหนึบกันเลยนะอืมช่วงนี้นะคะแล้วมากับห้าถ้วยอืม
ค่ะ โอเคค่ะ
คือเราจะบอกอย่างนี้ว่าความรักเนี่ยนะตอนเนี้ยคนที่มีคู่แน่นอนเขาแฮปปี้มากกับเรื่องคู่ครองเรื่องใครที่อยู่ด้วยในเวลานี้จังหวะชีวิตหลายๆสิ่งเหมือนมีความเข้าใจมากกว่า
อือฮึ
จะไม่ได้ใช้ความรักอย่างเดียวที่อยู่ด้วยกันแล้วคุณลิต้าเขาจะใช้เป็นความเข้าใจจะใช้เป็นความถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ มันเกินกว่าความรักแล้ว
เออมันเกินกว่านั้นมันเหมือนเป็นความผูกพันเออมันเหมือนเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องบอกว่ามันยืดยาวไปจนทำ
เข้าใจกันผูกพันกันเอื้ออาทรต่อกัน
อืม อืม นั่นแหละมันก็เลยทำให้ตัวเขาเองกับคู่เนี่ยตอนนี้เริ่มมีความห่วงใยแล้วก็มีความใส่ใจกันมากขึ้นในเรื่องปากเสียงก็จะลดน้อยลงแต่ห้าถ้วยออกมาเหมือนกับคุณยังเป็นห่วงอ่ะห่วงเขาอยู่ว่าเออเขาจะเป็นยังไงเขาจะอะไรยังไงนั่นคือมันเป็นความห่วงใยห่วงหาแต่สำหรับคนโสดเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้อยากสันโดษและอยากโสดมากๆอืมบอกเลยนะเขามีความแบบสวยรวยเลิกได้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งเป็นอย่างนี้เลยตอนนี้นะคะกันมาดูบทสรุปกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงมา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ บทสรุปโดยรวมเป็นอย่างไร
บทสรุปบทสร
ขอุให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ปอื ม บทสรุปสังเกตไหมว่าเดือนนี้เนี่ยนะเปิดมาก็เป็นเงินนะ
อ่ะ
ปิดท้ายก็ยังเป็นเงินค่ะ
อืม
เด็กถือเหรียญค่ะอืมคือมีความสุขกับเรื่องการเงินการทองมากๆเดือนนี้อ่าแล้วมีความสนุกกับการใช้จ่ายมากๆมี
เออเออ ค่ะ ทำมาหาได้ ทำมาหาใช้
มีความสนุกมากนะคะแล้วก็มากับดีไฮค่ะวางแผนต่อยอดไปเดือนหน้าซึ่งเป็นเดือนการเงินคือสิ่งเนี่ยนะเราพูดเลยราชสีห์อย่างคุณเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ก่อร่างสร้างฐานะใช้คำว่าฐานะเลยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีตัวเลขในบัญชีจะต้องมีทรัพย์สินหรือมีความก้าวหน้าในเรื่องที่สัมพันธ์กับตัวคุณชีวิตส่วนตัวเลยง่ายๆเลยไม่ใช่ว่าพอตั้งแต่มกรายันธันวาไม่ได้อะไรเลยไม่ใช่สิงห์นะเพราะฉะนั้นสิงหาเนี่ยใกล้แล้วเกือบจะไตรมาสสุดท้ายแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแหละและต้องมีอะไรที่คุณน่ะดีใจแล้วก็ฝันหวานเลยแหละอืมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ฝันจะเป็นจริงว่างั้นเถอะ
แน่นอนที่สุดค่ะ
อ่าอย่าลืมที่ว่าริต้าฝากไว้นะคะคิดจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะอ่า
ค่ะ อ่ะเหอ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด
อืม
subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ